ครับสวัสดีครับ พบพอกับผมอีกแล้วนะครับช่องสอเอกเจริญฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับได้รับคำถามมาหลายครับวันนี้ครับ เพิ่นถามว่าแพะกินเฟี้ยงบ่ครับกินเฟี้ยงหรือฟางบ้านเฮานะครับ กินเฟี้ยงคืองัวบ่น่ะไหมครับ วันนี้ผมสิพามาเบิ่งครับว่าแพะอยู่ฟาร์มผมน่ะกินบ่ <laughs> ปัจจุบันมันมีหญ้ามันมีกฐินนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ไปกัน
ก็ห่างหายกันไปโดนนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเลยครับจักผมจักสิยากนำหยังนะครับอยู่ผู้เดียวเนาะจักสิว่าจั่งใดจักสิแพะจักสิงัวจักสิหมูป่านะครับผม อันนี้ก็มาเฮ็ดโคกหนองนานำครับเลี้ยงปลากะชังนำครับผมแต่ว่าสิ่งที่เป็นรายได้หลักจริงๆก็คือเลี้ยงแพะนี่แหละครับผม เพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับเพราะว่ามื้อนี้ บ่ได้เว้าเรื่องหลักวิชาการนะครับผมเพราะว่าการกินฟางนี่ครับกินเฟียงบ้านเรานี่ครับ อยากอยากอยากเว้าเรื่องนี้นะครับเพราะว่าถามว่ามันกินบ่มันกินครับมันกินแต่ว่า เรื่องหลักวิชาการเพิ่นก็ว่าเออเฟียงมันมีประโยชน์น้อยมันมีโปรตีนน้อยจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ แต่ว่าผมก็อยากว่าเออมันก็กินได้นะครับเพราะว่ามันเป็นอาหารอีสานบ้านเราพอได้หาง่ายตามท้องถิ่นหลังเก็บเกี่ยวข้าวแล้วจั่งซี้เฟียงมันก็จักสิไปเฮ็ดหยังนะครับถ้าบ่เอามาให้งัวให้ควายหรือว่า เราเลี้ยงแพะก็เอามาให้แพะกินนะครับผม เห็นไหมครับเห็นบ่ครับ แพะฟาร์มผมเหมือนยังกินเฟียงคือเก่านะครับผม หลายคนว่าแพะมันบ่กินเฟียงนะครับผมว่ามันก็กินคือเก่าล่ะครับเพราะแพะมันเป็นสัตว์สี่กระเพาะมันก็คืองัวคือควายนี่แหละครับก็กินคือกันนี่แหละครับ เพราะว่าการกินของสัตว์สี่กระเพาะนะครับมันก็ อิหยังก็เขาเอิ้น มันก็เอาไว้ท่า ไปย่อยเป็นโปรตีนนะครับทีหลังนะครับ สัตว์สี่กระเพาะมันก็ต้องกินเฟียงกินอาหารหยาบนะครับบอกง่ายๆคือเขามันก็เรียกเป็นอาหารหยาบแหละครับ แต่ถ้าถามว่าเฟียงนะครับมันสิมีโปรตีนคือหญ้าเนเปียบ่หญ้าหวานบ่จั่งซี้ครับมันก็ มันก็โปรตีนบ่สูงคือ คือคือหญ้าหวานหญ้าเนเปียดอกครับผมแต่ว่าเวลาเราบ่อยู่ หรือว่าเราบ่มีเวลาไปเกี่ยวหญ้านะครับเพราะติดธุระนะครับผม เราก็สามารถเอาเฟียงให้มันกินแทนได้นะครับ ถ้าถามว่ากินได้บ่นะครับ มันกินได้ล่ะครับผม แต่ว่าอย่าสาให้เฮ็ดเป็นอั่นอาหารหลักนะครับ ถ้าให้มันกินเฟียงตลอดนี่มันบ่ใหญ่บ่อ้วนนะครับ มันสิจ่อยตายเลยครับ <laughs> ต้องหาอาหารเสริมอาหารหยังให้มันนะครับผม เพราะว่า จริงๆแล้วก็คือเรานี่แหละครับผม บางมื้อก็อยากกินป่นอยากกินแจ่วแหน่จั่งซี้นะครับ ถ้ากินป่นกินแจ่วแหน่มันก็ต้องมีผักลวกผักต้มแหน่นะครับ หรือว่าอยากกินพิซซาอยากกินมาม่าแหน่จั่งซี้นะครับ ต้องชีวิตมันก็ต้องผสมผสานกันไปนะครับผม บ่แม่นว่า เห็นว่ากินเฟียงได้ก็กินเฟียงอย่างเดียวมันก็บ่ บ่แม่นเดะครับผม <laughs> อีกอย่างที่เอาคลิปนี้มาลงนะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมนี่มันบ่มีกฐิน หลายๆคนว่าแพะกินแต่อั่นผักกฐินกินแต่เกษตร ไอ้ผักเกษตรนะครับผม แต่ว่าห้าปีผมเลี้ยงมามันบ่มีดอกครับ เพราะว่าอยู่แถวบ้านผมมันบ่มีนะครับ ผมก็ให้แต่พวก หลักๆก็คือหญ้าแพงโกลานะครับที่ปลูกไว้นะครับผม เสริมๆแหน่ก็สิเป็นพวกหญ้าหวานกับหญ้าเนเปียนะครับ เบิ่งลูกแพะตัวน้อยน้อยของผมนะครับ ยัง ยังกินเป็นนะครับ ยังกินเฟียงเป็นเลยครับ เห็นบ่ครับ <laughs> บ่ได้ คือบ่ได้แบบว่าตั้งใจถ่ายเอาเฉพาะแพะน้อยนะครับผม อันนี้คือคอกแพะรวมนะครับ เพราะว่าอยู่ฟาร์มผมมันสิมีอยู่สามคอกนะครับ มันสิมีคอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ คอกอนุบาลสัตว์นะครับ แล้วก็คอกไอ้ แพะขุนนะครับผม อันนี้ก็เอาแพะ คอกแพะรวมมาให้เบิ่งนะครับ ก็กินได้ทุกตัวนะครับผม บ่ว่าแต่ตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าการเลี้ยงของผมเนี่ย ที่ผมแยกเป็นหลายๆคอกนี่ก็คือว่า การจัดการมันง่ายนะครับ บ่ว่าสิเป็นการ คอกพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็คอกขุน คอกอนุบาลนะครับ นี่ก็คือแบบว่า เป็นคอกรวมล่ะครับ มันมีแพะน้อยเข้ามาอยู่นำ เพราะว่าคอกมันเต็มครับ อยู่นี่ผมบ่ได้เลี้ยงหลายคือเพิ่นดอกครับ ผมเลี้ยงอยู่สามสิบกว่าแม่ นะครับ สามสิบกว่าแม่พันธุ์นะครับผม ก็ปีหนึ่งก็ตกลูกบ่ค่อยหลายดอกครับผม แต่ว่าก็อยาก เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งว่า สุดท้าย ไปไสมีแต่คนถามนะครับว่าเออแพะมันกินบ่ เฟียงอะมันกินบ่ ถามว่ามันกินบ่ มันกินนะครับ แต่ว่าเรื่องประโยชน์น่ะจั่งไปเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่า หลายหลายฟาร์มอะ เขาก็มีสูตรอาหาร มีนั่นมีนี่ให้กินนะครับ สุดท้ายก็อยากบอกว่านะครับผม เลี้ยงสัตว์ที่เราเลี้ยงนะครับ เลี้ยงให้มันมีความสุขนะครับ เลี้ยงให้มันเป็นรายได้ เลี้ยงให้มันเป็นธุรกิจก็ได้ครับ แต่ว่าขอให้มีความสุข อย่า อย่าให้เจ้าของเมื่อยหลาย <laughs> ถ้าเมื่อยหลายมันบ่ไหวนะครับ หาอาหารที่มันอยู่กับพื้นบ้านเราหาอาหารที่มัน มันมีในท้องถิ่นนะครับมา อะแดป ให้มัน ให้มันอยู่ได้นะครับผม บ่ซั้นมันสิเมื่อยนะครับบ่แม่นว่าอยู่บ้านผมมันบ่มีกฐินที่แพะมันกินแต่กฐินจั่งซี้มันก็ผมก็บ่ได้เลี้ยงผมก็บ่มีสิทธิ์เลี้ยงแหล้วครับแต่ว่าจั่งซั้น เนี่ยผมเลี้ยงมาห้าปีผมก็ให้มันกินแต่หญ้านี่ล่ะครับบ่ว่าแต่หญ้าแพงโกลาหญ้าเนเปียหญ้าหวานนะครับมันก็อยู่ได้นะครับก็อ้วน ก็ได้ขายคือกันครับก็พออยู่ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอยมีคำถามสอบถามเข้ามานะครับแล้วก็คอยเป็นกำลังใจนะครับให้ ผมเกษตรกรตัวน้อยๆนะครับกลับมาจากกรุงเทพกรุงไทยมาอยู่บ้านสร้างอาชีพเลี้ยงเจ้าของนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีนะครับผมขอบคุณทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ